กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ่อกับซ่องน้องนัดคือเก่าเด้อจ้าเด้อตอนนี้น้องนัดกะ สวยเลยแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังว่าสิไปอั่น เยี่ยมยามละสาวเนาะแม่น้องดำพี่น้องว่าเพิ่นเป็นอะไรเนาะหรือ ได้ยินข่าวแว่วๆว่าน้องขอสิไปกรุงเทพไปละบ่หรือจังใดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิไป หลังจากที่ว่าฝนตกติดๆกับบ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิเปลี่ยนสถานที่ก่อนพี่น้องเอ้ย อันไปหลินน้ำลาสาวก่อนเนาะไปหลินน้ำน้องหน่อย <laughs> ว่าสิเป็นจังไดพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยหรือว่าสิพ่อน้องขอดบ่หรือว่าบ่พ่อเนาะหรือว่าเพิ่นไปกรุงเทพปาแล้ว จังไดก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยขาเลาะบ่อยู่เลยพี่น้อง คนพาเลาะบ่อยู่เลย <laughs> วันคือสิบ่ได้ไปเลาะไกลดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีคนพาไปแล้วเนาะ <laughs> บริการบ่อยู่ ป้ามื้อนี้อาเนยก็มาลิ้นน้ำอ้ายได้มื้อนี้ได้อาเนยนี่อืม สบายดีป้าลุงไว้ไว้ มื้อนี้อาเนยมาลิ้นน้ำอ้ายดำ
สบายป่าลุง
น้ำอ้ายนิ่ม อืมท่านี้เด้อค่ะ ฮะ คนนี้เด้พักกันเฮ็ดหยังอะน่ะ ป้ามาพอเด็กๆเฮ็ดหยังน่ะน้องดำ น้องดำก็อยู่มื้อนี้
สบายดีป่าลุง
อืมมีแต่เด็กๆเต็มเลย ในลูกไผ่สัพพนี้นะฮัม ฮะ
ลูกเท่าไหร่
โอ้ลูกสาวแหล่ กล้องยังอะนะ
เลยก็ไปทางเทพอยากไปกรุงเทพ
โอ้
เลยก็ไปทางเทพ
อืม
คำเลย อันนี้ คำเลยมาน้ำเลยนี่
อันนี้เพิ่นมาลิ่นได้
กินไม่ได้กิน
อันนี้โอ้ยอันนี้ใส่สุดอัน งามงามๆยืนงามงามๆไหมไว้ ใส่สุดคนจีนอีกอันนี้นี่ ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นผากมาเลยเนาะพอดีกับอันเนยเลย อันนี้ใส่พอดีงามเลย น้องนอนเดี๋ยวไปเห็ดแต่น้องได้ครับ ไปนะยายนี่เนาะ
ไปแล้ว
ใบแล้วสันหัว
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เห็นแต่ว่าเปล่าเท้ามาละเปล่ามาแต่ใส่ บ่
มาแต่ ไปอันเมทานูไปอันนั้น
เท่านูใส่นะ นี่นี่ บนเก่านะบ่ เอามันมีเลย
ไปเห็นเขาตอนไหน
อ้าวน้องขอดผลิตบอกว่ากินลาบเท่าอีแม่ลาบเท่าเหรอวะ แต่มือโกดก้อนพอ
ไปเอามัน
เปล่าอยู่ไสว่าแต่เก่าเท่ามีคือ ฮัลโหลบอกแล้วนี่คือเงียบ <laughs>
โทรศัพท์ก็บ่มีพี่น้อง
อืม เราบ่ได้ดำหน้าแถวอันพายน่ะแต่ว่า
บ่ผู้ใหม่ดำแล้ว
อืม ผู้ใหม่ดำมาซั่น ป้าถ้าเอานี่นอนแต่เช้าอะไรพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้พี่อึ้งลึง
โอ้
อืม หูอะไรเนาะ อันนี้อยากมาลิ้นน้ำนองนั่น
นอนน่ะไปกินข้าวแล้วไปกินไปกินของเอาไว้
เฮ็ดแต่น้องเด้อเฮ็ดแต่น้องเด้อ
เฮ้ยตื่น
ป๋า
น่ะพูน
ง้อ เอ้าทางจะเบิ่งในหน้าหั่นน่ะบ่มีคนเที่ยวเลย
มาทางรถแต่
ไม่
ช้างร้อย
มาทางรถแต่เนี่ย
แม่นั่นแหละคันสิไปฮอดหน้า ฮอดแถวลุ่มหน้าแล้วว่าสิกลับคืนกับคิดง้อสิกลับอีก มาทางนี้ก็มาขวมหวยกับลุยเป็นลุยอีกป้าโธ่
ทำโมโหหัว
จะโพดโพอะไรโอ้ยหูนั่นนี่ก็งงแล้วว่ะ
ที่ไล่ก็ดีอยู่นะ
บ่คิดว่าฝนบ่ตกแล้วทางมันก็สิไข่แน่นะ บัดมาเบิ่งว่าเป็นน้องเป็นน้องเขาเจ้าบ่อยากเที่ยวเลยเนาะ ทางมันเป็นคุมเป็นบ่อแห้งอะไรบ่เที่ยวแล้ว
แล้วดู
เฮาลุยมากับอันเนย
เดี๋ยวว่าแล้วกินบ่เบิดเดี๋ยวว่าเนยมาแม่ ลุยกินนี่ บ่ลุย
อันเนยขึ้นมาแต่วัดอันเนยนะ
เบิดแล้วนมน่ะ
ห้องบริลงฮอตใส่บานมัน
สิไปจากมุงก็ไปกรุงเทพนะ ไปจากมุง เดี๋ยวนี้ เอ
เตรียมมาได้น่ะ
อ กล้องยังใส่นี่นะ
กองของฝาก
กง
เออ กล้องของฝาก
ของฝากอันลุงมาเมีย
สิไปแว่สนี่อยู่บ่
ไปสนี่ไปหา
อืม อุ้ย ป้าโถไปกินของอายเบิดเด้อ
กินเลยห้างนะ เยอะ เออก้อนมือ
<laughs>
เออ ทำไม่ออกซะก่อน
มันมีหมูกินเลย
แต่เก่าก็บ่ปานนี้บ่
นะ
มีหมู
กินเออมีหมู่
มันออกมาเลย
พวกนี้ยังมีหมู
เด้นี่เพิ่นสิไปกรุงเทพกรุงไทยกันนี่ คิดว่าสิมาบ่ทันซะแล้ว คิดว่าไปแล้วแหละว่ะ
อาบน้ำแล้ว
อืม
โอ้ย ว่าที่มาลง
ไปเฮ็ดอันเด็กบ้านนอกกวนๆเด้อเขาสิเมียนเด้อ
ว่า
<laughs>
ปดนะให้ปดปดปดผู้ผู้ปากผู้
ไปหลายคนบ่ไปนะ
สองคนกับหมู่
ผู้เป็นแม่ก็โล่งแล้วเนาะไปแหละบ่มีคนหล่อเลยเด้ <laughs>
ไปสองคน
บ่มีบริการพาเลาะเลยบาดนี้ตายแล้วบ่ได้ไปทางใดดอกคะแนนนี่
เอื่อยเอื่อยได้เนาะบ้านนี่
อุกแล้วอุกแล้วบาดนี้นะบ่มีพาผู้พาไปเลยเด้
ไปใช้กับบ่ได้แล้วบ่
อืม ไปไสก็บ่ได้แล้วคนเดียวจักสิไปไสแล้วบาดนี้
น้องยอดกับบ่ไปนั่ง
เออ
น้องยอดกับคนเขาให้เขาหน้าไปนั่
อุกแล้วบัดนี้คนพาไปกับไปแล้วนี่บริการหนีปลาเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวพอหนาคือเก่าแล้ว
อ่า ฮะ
น้องยอดกับเขาให้เขาหน้าบ่ไปนั่
เอ้ย
บ่ไปหลอกนั่
คืออยู่
ออกมานอกพี่นะบ่แจ้งดิ
คืออยู่
เออคืออยู่คืออยู่
คือหน่อยหรือคืออะไรมัน
ก็คือลายหั่นแหละเนาะบ่ได้ใส่เสื้อกันยาวบ่
ใช่แล้วอะ
อืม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 
ไม่ยังคือ
มาลินมาลินมาถามไถ่คนสิไป
ปลาตัวนอนกิน
กรุงเทพกรุงไทยเนาะอืม
เราบอกให้เอาบักจิดาไปฝากเราหน่อยเด้อ
<laughs> เอาสีดาไปฝากพี่น้องบ่ เจ๊หนวดบ่ได้ไปติ
มาดำอันเกี่ยวเขาแล้วเพิ่นจังสิไปตามหลังสบายดีพี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองนาภายในประเทศและก็ต่างประเทศมื้อนี้ฮะก็ขึ้นมาแต่หน้ามื้อนี้
อ๋อ
โอ้ไม่ได้เสียกันเปื้อน
นะ
อืม
เลยจ้า
ไปไปลกหญ้าพี่น้องเอ้ยฮะก็ขึ้นมา
อืม
อืมเจ๊หนวดเพิ่นไปโลกหญ้าก็ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย้
โอ ยน้องดินหะนะน้องดินหะ
ขึ้นมา
ป้าน้องดินบ่เห็นแต่หึงเลย
อย่าลืมเด้อเอาบักจิดาไปฝากเล่านะ
โตให้อุลุยอยู่
ไปเขาการทางไหนเลย
ลุกลุกไล่ไปซังแน่นี่นะ
อ่า เดี๋ยวนี้เพิ่นมีการมีงานเด้เดี๋ยวนี้เด้เข้าแต่การแล้วเนาะ
ป้านานสิไปนอนน้ำแม่น้องเพ่นขึ้นนี่
อืม
เด็กๆเขายังเห็นอยู่
อืม
น่ะ
ต้องปิดให้มันสนิท
มาว่าส่วนกัน
เอาอันนี้ไปใส่ซื่อๆมา
ดินน้ำกันเด้อ นานๆมาเยี่ยมยามกันพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นหน้าแม่น้องดำแต่หึงเลย
โอ้ยเห็ดหยังแนวนั้นนะนะนะ
อย่าเฮ็ดน้องแห้งได้เลย
<laughs> บ่ได้ไปดอกแม่ก็บ่ค่อยสบายเมื่อวานก็ซื้อยาให้เรา
เป็นหยัง
มันเป็นอะไร
เป็นเมื่อยนั่นแหละ
มันเหนื่อย
เมื่อยแบบลอยเบิดแข้งเบิดขาเบิดกระต้นกระโตนะแบบบ่มีแห้งเลยนะ แล้วก็เมื่อยแบบใจแบบหายใจบ่อยากติดนั่นเด้
มันจะบ่ค่อยสะดวก
แม่น
คล้ายๆหัวใจล้มเหลวนี่วะ
ไปหาหมอเข้ามาในนี้ซะ
แม่นแล้ว เบาหวานนั่นแหล้ว
เบาหวาน
มันอาจจะเป็นเบาหวาน
แล้วกับมาไขลังแล้วนะมันเป็นน้ำสองข้างฮะเด้ เป็นน้ำสองมาไขลังนะเป็นน้ำสองข้างนั่น แล้วก็เจ็บสันหลังเจ็บมันสันหลังน่ะแบบ เจ็บหลังน่ะจนแบบนอนจนบ่อยากได้พอแหละ แต่ว่าหน้าตาก็ซีดโทรมเราบ่ค่อยสบาย
อ่ะ คือว่าเป็นเบาหวานเป็นเบาหวาน
เราเป็นเบาหวานมาประมาณสิบกว่าปีแล้วบ่เราเรามักเป็นเมื่อยแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเป็นบ่อยเป็นแฮง
เป็นจั่งใดอัน สบู่นะ
สบู่ก็ไข้ขึ้นแล้ว
ไข้ขึ้นแล้ว
อืมดีขึ้นแล้ว
อืมบ่ได้ไปเจาะจักเทื่อบ่ได้ไปจักเทื่อได้ยินแต่ข่าว
เคยไปตั้งแต่ขาเรากันขาดใหม่ๆพอแต่เราก็โทรมาดูอยู่
บ่ได้ไปบ่ จักเทื่อไปบ่
จักเถื่อเออไปก็ไป
ชวนเด้อกันไป
อืม
เวลาว่างแล้วไปเบิ่ง
เราออกมาหลัดก็ได้เนาะเราบ่จื้อทางเขาเฮือนเรา
ก็ให้ซุมเฒ่าอันนั้นแหละมาลาดทำลายเฒ่าอันนั้นแหละ
เออแมนแมน
อยู่ในตลาดสวรรค์ไส้นั่นแหละ
เออแมน เราก็ให้ไปแหว่ได้หากไปยามใดก็บ่จื้อเฮือนเราก็บ่ได้เข้าไป
เราแห้งเผาเนาะ
แม่นเพิ่นก็โทรมาดูอยู่โทรมาหาอีแม่แหละ
มันไปกับลูกเถอะ อืม
แห้งเขา
ไปกับซี
แปลว่าคนเจ็บคนป่วยตะกี้เราก็งามได้
ไปกับ
คนเจ็บคนป่วยแล้วก็แบบ ร่างกายเนาะหน้าตาก็ทรุดโทรมมาแหละ
ไปกับไปซีเอาเขาแล้วไป
แม่น สิไปเฮ็ดงานหยัง
ไปเที่ยวก็ได้ถ้าสิไป
น้องขอดน้องขอดสิไปกรุงเทพแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเฮ็ดงานหยังอยู่แถวใดนี่
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้ซ้ำ
ยังบ่ได้ลงหอด
เออแต่ว่ามีไว้แล้วบ่งานน่ะหรือแนวใด
นั่งอยู่ดินะเฮ้ย
อืม
มีไว้แล้ว แต่ว่ายังเลือกบ่อนเฮ็ด
สิไปอยู่กับไผเดี๋ยวนี้นะ
สิไปอยู่กับไผเจหนวดถามนะ
ต้องต่างนะ
บ่ ฮะ
ฮะ
มีมีมี
มีงานแล้วบ่
ไปนอนกินบ่ได้แล้วเขาเตะมานะ
เอ อ <laughs>
เฮ้ยนอนกิน
เจหนวดเอาไปนอนกินบ่ได้ได้ว่าซั่นเขาเตะมาได้ว่าซั่น
มีแล้วอยู่นอนจอดนอนกิน
ไปเฮ็ดงานเนาะว่าสิไปนอนกินมาทางใดไผสิมาเลี้ยงเนาะ
ว่าเงินบ่มีผู้เลี้ยงดอก
ให้ก็จะใจดีเถอะ
ถามถามถามเจหนวดนะผู้เรามีประสบการณ์เรื่องทำงานอยู่กรุงเทพนะ
โอ้ยประสบการณ์เย้อะเจนวน
โอ ย เออเพิ่นเคยทำงานระบาดจะเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่จักปีละบ่า
เก็บไว้เก็บไว้ใส่ถุงยางไว้มันคำ
มันเป็นสิบปลายกว่าปีเลยบ่จ๊ะ
สิบปลายกว่าปีเลยแต่ไปน่ะตั้งแต่อายุจักปีไปน่ะ
เอาเรียนปห้าพอ
ปห้า
กลางปีกลางปีปห้าพอ
โอ้
บ่ได้ไปมานี่ก็เจ็ดปีที่ผ่านมานี่
เจ็ดปีบ่ได้ไปกรุงเทพนี่
จากนี้ไปนี่คือเจ็ดปีแต่สองพันสิบ้หกผมมา
โอ มาแต่สองพันสิบหกแต่ว่าเจ้าไปน่ะแต่อายุจักปีน่ะ
สิบเจ็ด
เขาเรียนปห้ามันประมาณจักปี
สิบสิบปลายกว่าปีหน่อยๆเนาะ ตั้งแต่ยังน้อยเจหนวดไป
โอ้
อืม
บ่ได้ไปก็เจ็ดปีแล้ว
ประสบการณ์เราก็หลายจะว่าที่เฮือนเพิ่นอยู่กับเงินกรุงเทพไปแล้วพี่น้อง หาคนเดียวได้เฮือน อยู่
ก็เลยบ่ได้ไปเลยอยู่บ้านเฮ็ด
ประสบการณ์เพิ่นพา ทำงานอยู่กรุงเทพสิบกว่าปีเจหนวดป้าโธ่
ก็เลยเฮ็ดก็เลยเฮ็ดนาซะอยู่เฮ็ดนาบัดนี้
แม่น พอได้อยู่ได้กินก็พอ
อืม
อยู่ใน
ส่วนน้องขอดนี่ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดงานอยู่บ่อนใดพี่น้องเอ้ย
ยังบอกว่าถึง
ยังบอกบ่ถูกเนาะจักหน่อยบอกไปว่าสิตัวเอฟ
หางานให้เพิ่นนี่เด้อคันไปก็ได้
ซี <laughs> บอกไปว่าสิตัว
แล้ว
เอฟ ซี ซะว่าไปเฮ็ดงานอยู่บ่อนหันบ่อนนี้มาแล้วว่าบ่แม่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีงานไว้อยู่ แต่ก็ยังบ่แน่ใจ
งานสำรองกวาดถนนพี่น้องเอ้ยเอาในเด้อกวาดถนน
<laughs>
ได้
เออเจหนวดว่ากวาดถนนว่าซั่น
เก็บกระดาษเนาะ
งานสำรองเด้อ
ล่างล่างขยะเลย
อ่า <laughs> เพิ่นกำลังสิไปมื้อนี้
บ่ฮู้ว่าสิไปตอนจักโมงอย่าลืมมาบอกสิดาไปผากเด้อหั่นเด้อ
ไปไป
โตกลับไปขึ้นรถอันประมาณหกโมงแลงติเฮ้ยหรือว่าโอ้ยขึ้นอัน
บ่เลยตีสามมันฮอดพุ่น
อืมไปแล้วก็ไปเส้นขึ้นเลยเนาะ
ตี
คือบ่
อืม
สาม
ไปตอนเช้า
อืมอืม
บ่
ไปตอนเช้าสะดวกกว่ากลางวัน
อืม อืม
ถามไปมุกดาหารเนี่ย
อืมขามมุกดาหารนั่นแหละนี่ก็สินั่งรถสายทางขึ้นเนาะ
อืมเครือขึ้นนะ
อืม
บ้าบ้าบ้า
ไปจะคนคนเดียว
สอง
สองคน
ใคร
โอ้ยเล็กกันนะกู
โอ้เอ๊ะคนนี้
หมู่หรือแฟนฮะ
บ้านใด
หมอผู้ชายเอาที่ชายนั่นแหละ
โอ้ก็ได้ว่าผู้สาวซะดอก ไปสองคนมันบ่แม่นได้หมู่เนาะ
เออ
เอ้อ ทั้งแม่เพิ่นนั่งยิ้มไปเป้ออยู่ว่า <laughs> ย่านว่าเนาะเพราะว่าว่าหมู่ว่าซั่นลงไปนำกันว่าบ่แม่นได้หมู่
ไปให้สิออกส่ง
ไปไป
ไป
ให้ออกส่งอยู่หรือว่าระบ่าวสิไปบ่
ไป ไปแล้ว
หรือว่าให้ออกส่ง
ไปออกส่งก็ได้ไป
ไปไป
ไปได้ไป
อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เงินค่ารถก็สิบ่พ่อแล้วแหละ
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี
ค่ารถข้ามมาได้บ่ค่า